สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่รายการโหรกระแส นะครับ โหรกระแสคำนี้ไม่ใช่โหรกรรชัยนะครับ แต่เป็นโหน สระโอหอหีบรอเรือนะครับ ซึ่งหมายถึงนักพยากรณ์นะครับ เราจะมาพยากรณ์ในเรื่องของดวงชะตานะครับ วันนี้ขอเปิดประเด็นแรกนะครับ ในเรื่องของเอ่อที่เป็นกระแสอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เอ่อ ในดวงของน้องลิซ่า blackpink นะครับ นะครับ จากดวงชะตาแล้วเนี่ยเมื่อเราทำการผูกดวงชะตามานะครับ ในระบบโหราศาสตร์ โดยเฉพาะสาขาของเจ็ดตัวเก้าฐานเนี่ยเราเห็นเลยว่าดาวพฤหัสของเธอเนี่ยโคจรในตำแหน่งที่ดีมาก นะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ดีนะครับ นะครับทำให้เธอเนี่ยมีชื่อเสียงอันโด่งโด่งดังนะครับ ดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งของศุภะ ฐานมหาอุดซึ่งเป็นฐานที่สูงส่งมากนะครับ ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมีเกณฑ์ในคุณภาพที่สูงมาก แต่ว่า แต่ทุกครั้งที่เธอมีชื่อเสียงอันโด่งดัง ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยชนกับอริซึ่งหมายถึงอุปสรรคปัญหา คดีความก็ได้ อุปสรรคปัญหาต่างๆ ตามมา เมื่อเธอมีชื่อเสียงโด่งดัง ปัญหาที่ตามมาเนี่ยคือปัญหาจากคนรอบข้างนะครับ ปัญหาของคนรอบข้าง ตำแหน่งอยู่ดาวจันทร์อริสักกะทำให้ตำแหน่งรอบข้างเพื่อนของเธอนะครับทำให้มีความขัดแย้ง กันได้ในเพื่อนฝูงในสังคมที่เธออยู่ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เอ่อเธอต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งนะครับ ถือว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ ร้องแล้วก็เต้นได้อย่าง ออกมาดีมากนะครับ ดาวพุธฐานราหู อยู่ตำแหน่งที่ตำแหน่งของลาภะตำแหน่งที่สูงมากนะครับ ในเรื่องของความทันสมัยอินเทรนด์แฟชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็ทำให้ เธอมี พรสวรรค์ในเรื่องของการร้องและการเต้นด้วยนะครับ ดาวอังคารฐานโสรส ชนที่ตำแหน่งของนาวังทำให้เธอเต้นเก่งมากนะครับ ดูจากดวงชะตาแล้วเนี่ยเธอเป็นคนที่ เต้นเก่งนะครับ แล้วก็ เต้นเข้าประกอบจังหวะ หรือที่เรียกว่าจังหวะแรปนะครับนะครับ เพราะว่าดาวพุธเข้าไปชนที่ตำแหน่งของมัชฌิมาทำให้เธอเป็นคนที่แรปเก่ง นะครับแรปเก่งร้องแรปเก่งนะครับ ในดวงชะตาแล้วเนี่ยในช่วงของเดือนเมษาและพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีเกณฑ์ในการที่จะเดินทางกลับมาเมืองไทย และได้รับเงินก้อนใหญ่ รับเงินก้อนโตนะครับ นะครับ ในช่วงนั้น มาทำในเรื่องของกิจการทำทำในเรื่องของการงานนะครับ มีการทำในเรื่องของการงานแล้วก็ได้รับเงินก้อนใหญ่ และ หลังจากสงกรานต์ปีหน้าจะมีค่ายเพลงต่างๆทั่วโลกทำการติดต่อเธอนะครับทำการติดต่อเธอให้เธอ เอ่อเป็นพรีเซนเตอร์รวมถึงเป็นนักร้องในค่ายเพลงด้วยนะครับ ทำให้เธอมีชื่อเสียงโด่งโด่งดังแล้วก็ แล้วก็จะทำให้เธอมีฐานะอันร่ำรวยมากๆนะครับ ในดวงชะตาของเธอเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของโลก นะครับประสบความสำเร็จ แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับเรื่องของวัฒนธรรม วัฒนธรรมของเธอเนี่ยอยู่ในฐานของจักรพรรดิซึ่งเป็นฐานแห่งความยิ่งใหญ่มากนะครับพันธุ พันธุมหาพันธุจักรพรรดิทำให้เธอมีความยิ่งใหญ่ในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของการถ่ายทอด เอ่อประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเกิดของตัวเองออกมาได้อย่างดีนะครับแล้วก็จะทำให้ จะทำให้เศรษฐกิจ ของเมืองไทยกระเตื้องขึ้นได้นะครับถือว่าไม่ธรรมดามากๆนะครับ ผมเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยขอ เตือนอย่างหนึ่งนะครับถ้าใครรู้จักกับเธอนะครับ ดวงของเธอเนี่ยเสียเรื่องโรคเลือดนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของโรคเลือดให้มากนะครับในเรื่องของเลือดต้องระวัง นะครับเธอจะเป็นอยู่กับพวกโรคเลือดนะครับฉะนั้นแล้วบำรุงร่างกายสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไม่ต้องเครียด นะครับไม่ต้องเครียด นะครับก็วันนี้ก็ ขอเอาดวงเธอน้องลิซ่า Blackpink เป็นดวงครูนะครับให้ ทุกท่านที่สนใจนะครับทำการรับรู้รับชมนะครับแล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับใครที่สนใจก็ฝากติดตามรายการโหรกระแสด้วยนะครับในคลิปต่อๆไปอย่าลืมกด subscribe นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ